ทุกคนคะตอนนี้มังกี้อยู่ที่เมืองสตุตการ์ดนะคะ ประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรถเก่ารถหายากนะคะ ที่บรรยากาศที่โซนยุโรปจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้งานนี้ชื่อว่า Retro Car Stuttgart ที่เมืองสตุตการ์ดนะคะ เดี๋ยวมังกี้จะพาไปดูด้านในเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ ด้านนี้เลย
Let's see what you find.
Yeah, for sure I can find.
Maybe you find
<laughs> แน่นอนค่ะใช่แน่นอนค่ะ
five great cars.
วันนี้นะคะมังกี้จะพาทุกคนมาดูรถที่หายากและแพงที่สุดในเมืองสตุตการ์ดนี้เลยนะคะ เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะว่าเรื่องรถอือฮึ
Well, I'll show you one car I already really, really like.
ทุกคนคะที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ ก็จะเป็นรถเก่าหายากของยี่ห้อ Mercedes-Benz นะคะ รุ่น สามร้อย เอส แอล นะคะ รถคันนี้นะคะถูกผลิตที่หนึ่งเอ่อหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ข้างหลังก็จะมีความสวยงามแล้วก็คลาสสิกนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ลักษณะเหล็กก็จะมีปีกสองข้างนะคะ เดี๋ยวไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวมังกี้ฟิล์มให้ดูนะคะ ด้านนี้เลย
Super bargain.
Ja, super bargain.
Well, at least you did not <laughs> find the cheapest one. So, do you think I fit in this one?
<laughs> เอาหลังจากที่ดูรถรอบๆนี้นะคะ ดูแล้วว่ารถคันนี้เหมาะกับคุณโกลิลี่หรือเปล่านะคะ อาจจะเล็ก เล็กไปอะค่ะ คุณคุณคุณโกลิลี่ขับไม่ได้
No.
ใช่ทุกคนคะที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ
No.
ก็จะเป็นออกแนว oldtimer นะคะ รถเก่านะคะ จะเป็นออกแนวสปอร์ตนะคะ รถที่รถที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ ชื่อว่า Lancia Integrale
Lancia Integrale Turbo.
อ่า
So this is a true legend in Europe, no?
Yeah.
And uh, this is the important stuff.
โอเค
And so this one is hundred forty thousand euro.
ประมาณ ห้า ล้านค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านนะคะ รถคันหลังรถที่อยู่ด้านหลังของมังกี้เป็นคันสีแดงนะคะ ยี่ห้อ Lancia ซึ่งมังกี้ไม่เคยรู้จักเลยนะ ก็อาจจะเป็นเป็นแบบรุ่นเก่าของโซนยุโรปอะเนาะ เป็นสีแดงความเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ ลักษณะออกแนวทรงสปอร์ตเนาะอ่ะ
So this car was really famous in rally
อ่ะเป็นรถที่เป็นรถเก่าที่เขาชอบกันเหรอ
and made in Italy, Lancia.
อ๋อ Lancia ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะ เป็นบริษัทของประเทศอิตาลีนะคะ อิตาลีเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าการออกแบบที่สวยหรูหราทันสมัยเนาะ แต่รถคันนี้เป็นรถเก่านะคะ รถเก่าที่ค่อนข้างจะหายากมากๆเลยค่ะ
So, what do we have here?
ที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ ก็จะเป็นรถ Oldtimer นะคะ เป็นรถเก่าหายากที่ราคาแพงมากนะคะ ก็หลังจากที่ดูราคาแล้วก็ประมาณที่ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ เป็นรถยากอ่าเป็นรถเก่าหายากของยี่ห้อ Ferrari นะคะ ก็ถูกผลิต Which year is this? How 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 old for
We will show in the below.
อาโซ อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมังกี้กับคุณโกลี่ไปทำการบ้านนะคะ แล้วก็จะบอกว่ารถคันนี้เก่าขนาดไหนนะคะ แล้วก็ราคาคร่าวๆนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของมังกี้สีแดงตระการตานะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสัญลักษณ์ของยี่ห้อ Ferrari เลยค่ะ สีแดง อันนี้นะคะเป็นรถเก่าจริง ๆ เลยนะคะ สภาพก็คือเป็นรถเก่าจริง ๆ ที่เขาผลิตนะคะ แล้วเขาก็ยังคงสภาพความเก่าของรถคันนี้ไว้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถึงทำให้เป็นรถเก่าที่หายากแล้วก็ราคาแพงมากเลยค่ะอือฮึ
So how much is this car?
อายุคุณโกลินี่บอกว่าประมาณหนึ่งร้อยยูโรเอ้ยประมาณหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยล้านบาท
So two point seven million euro. This is
สองจุดห้าสองจุดห้าล้าน
probably ninety, ninety million.
แปดสิบล้านหนึ่งร้อยล้านประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นราคาคร่าวๆที่อยู่โซนยุโรปนะคะ ยังไม่รวมราคา Export เนาะ
Yeah.
Export ก็ตีไปสักครึ่งหนึ่งสองร้อยล้านไหมอะ
But it's gonna have, uh, some more taxes, I think.
ไอ้นี่ก็จะราคาก็จะเป็นสองเท่านะคะสำหรับคนที่เขารวยเนาะมีตังค์แล้วก็ชื่นชอบรถถ้าใครเขาชื่นชอบจริงๆเขาก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็offer ราคาได้เนาะทุกคนคะที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ ก็จะเป็น Mercedes-Benz รุ่น หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะ ก็ประมาณเท่าไหร่นะ แปดสิบ ปีให้หลังไหมแปดสิบ เก้าสิบ ปีให้หลังอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นรถเก่านะคะ ที่สีสันสวยงามมากเลยนะคะ มีความคลาสสิกแล้วก็ความเก่าของรถ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้จะฟิล์มให้ดูนะว่าโดยรอบเป็นยังไงอือ
So let's show you the car. Some reflectors. Six cylinder.
อือ
Let's see the car from the back. So this is really heavy duty, no?
อือหือ
And you can see the a really old Mercedes-Benz logo.
อาจารย์ที่จะอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโลโก้โลโก้รุ่นบุกเบิกเลยนะคะ เป็นโลโก้รุ่นเก่ามากๆของ Mercedes-Benz นะคะ
So what's really cool is also the, the bumper. So
ตัวนี้เหรอคะ this one
yeah,
อืม
so in, in case somebody bump you a little bit.
อ่า ตัวนี้เหมือนเป็นเป็นเป็นรอย protection ค่ะ เป็นรอยอะไรนะเขาป้องกันการชนเนาะ
Yeah. Fill the gas here.
อื
No?
ม
And I have no idea what this is about,
โอเค
but let's see the facts about this car.
So it's not so clear when this one is built.
อือฮึ
So, but in the twenties or thirties, six-cylinder drive,
Oh my god, let me calculate
six liter engine. Huh?
<laughs>
Yeah, six liter engine, hundred sixty horsepower.
Uh-huh.
And, uh, yeah, you can see a bit. So in the back, it's quite comfy.
Mhm.
It's quite comfy. And, uh, you, you, uh, have really comfortable s-, space for sitting. And check this out. I don't know what this is. And here, the car did a tour. So, Monkey, how you like it?
Yeah, I like it. It look classy.
What do you think the people in Thailand will say?
Oh, it's a very cool car. <laughs>
So, rate the car, huh?
Yeah. ที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ ก็จะเป็นรถเก่านะคะ เป็นเป็นรถเก่าที่หายากและไม่สามารถหาได้ที่เมืองไทยนะคะ เป็นของยี่ห้อ Audi นะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือหาดูยากมากเลยค่ะ คุณโกลิลี่บอกว่า Audi Quattro ใช่ไหม Audi Quattro
Quattro,
Quattro อยาก
four-wheel drive.
อยากอันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นแบบรุ่นเก่าที่หาดูยากมากเลยสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ หาดูยากมากนะคะ อันนี้เราก็เลยพิมพ์ให้ดู
Yeah, super successful in the, yeah, this is the standard version,
อือฮึ
and this one was super successful in, uh, rally car driving.
ใช่ค่ะ
And this was the road car, the road car, no?
ใช่ค่ะ รุ่น eighty นะคะ เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเขาค่ะผลิตเป็นเป็นรถที่ดีมากเลยอะค่ะ อืม
So how you like it?
I like uh I like but for me I like more something fancy and look classy นะ uh, this one more little like a fun car or or racing car like a รถแข่ง
Yeah, this is a
ใช่ใช่
really people car who love it, for people who really love this car.
สมัยรุ่น
Collector's car.
ใช่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราน่าจะชื่นชอบรุ่นนี้มากเลยนะคะ เป็นรถที่แบบณช่วงนั้นก็จะเป็นแบบแนว sport car เนาะ
Yeah.
แล้วก็สำหรับแข่งอะค่ะ อะไรอย่างนี้
For sure, very few people have that in Thailand.
I think so, yeah, it's very rare or many very few people ใช่อืมอืมอืม
So really cool.
Yeah.
Let us know if you like this car.
ใช่ค่ะ ถ้าคุณชื่นชอบรถ
Comments.
ถ้าคุณชื่นชอบรถอ่ารถเก่าหายากรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำเรามาได้นะคะ ว่าคุณชื่นชอบรุ่นไหนนะ ทุกคนคะที่อยู่ด้านหลังของมังกี้นะคะ เป็นอ่าเป็นรถเก่านะคะ หายากของเป็นยี่ห้อของเชฟโรเลตนะคะ รุ่นนี้หายากมากเลยค่ะ สีสันสวยสดใสดู classy มากเลยนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
Check out this Bel Air. So guys, check out this fifty-seven Bel Air.
In pristine condition. And, uh, we saw that car already at a car show, and now it's for sale. So if you want to spend hundred twenty-five thousand, which is about four million in euro, you can buy this one. Like a true legend of the fifties American cars. So, Monkey, this is really legendary car. What do you think?
I you you mean for the price นะ
No, it's a, a very, very fam-, famous, uh, style of car.
I remember if I watching like a movie like a eighty, ninety, I I I see this car a lot,
Yeah.
but I don't know exactly. I know Chevrolet, but the kind of car is racing car or family car or fun car, I don't know. I have no idea.
And the fifty-seven, I show you what is special about the fifty-seven.
โอเค ไหนอยู่ตรงไหน โชว์ว่ามันมีจุดพิเศษตรงไหน ไหนโชว์มังกี้ซิ Where is it? อ่าโอเค
Is this wing.
อันนี้จะมีปีกนะคะ จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น typical ของเป็นเป็นสัญลักษณ์ของรถคันนี้เลยนะคะ ของเชฟโรเลตคันนี้
So let's
นี่ใช่ไหมอ่าฮะ
super famous on the, in the fifty-seven. They had these big wings. So good for Sunday drive.
Yeah, summer Sunday, right?
Get a coffee,
Yeah.
listen to some rock and roll music,
Yeah, I I mean,
fifties music.
yeah, before sunset and then sitting here and then drink a beer, a cup of beer.
Super cool, no?
Yeah, super cool.
All right. So I vote for this car.
You vote for this car?
Yeah, for sure.
Okay, me too.
You?
Number one, I like the color. The color is really make impression to me.
It's a legendary car.
Okay.
I'm curious what, how you vote for the cars. Which ones are your favorite?
Can you take a photo me with this car?
<laughs> Photo.
Yes, yeah, photo. You see, monkey like it a lot. That's why I want to make a photo. <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่มังกี้พาไปชื่นชมรถเก่าหายากนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบรถคันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่วิดีโอของเรานะคะ ถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์ของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะเล่ๆ